สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำเค้กนะคะ ก็จะเป็นเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มค่ะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็จะนำไข่แดงกับไข่ขาวมาแยกออกจากกันนะคะ วันนี้เราก็จะใช้ไข่ไก่เบอร์1นะคะ 3 ฟองค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะทำการแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพักไข่ขาวไว้ก่อนนะคะ เราจะทำในส่วนของไข่แดงก่อนค่ะ ในส่วนของน้ำตาลทรายนะคะ วันนี้เราก็จะใช้อยู่ที่ 40 กรัมค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานเพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่มได้นะคะ เราก็จะคนน้ำตาลทรายกับไข่ให้เข้ากันดีค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเทนมสดลงไปเลยนะคะ นมสดเราก็จะใช้อยู่ที่ 100 กรัมค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ตะล่อมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันพืชนะคะ อยู่ที่ 50 กรัมค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะร่อนแป้งเค้กลงไปนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่ 80 กรัมค่ะ ตามด้วยผงฟูนะคะ ผงฟูเราก็จะใช้อยู่ที่เศษ1/2ช้อนชาค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาเศษ1/4ค่ะ แล้วก็จะเป็นเกลือนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่เศษ1/4ช้อนชาเหมือนกันนะคะ ของแห้งเราก็จะร่อนลงไปให้หมดเลยค่ะ ตามด้วยผงโกโก้นะคะ ผงโกโก้เราก็จะใช้อยู่ที่ 20 กรัมนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะตะล่อมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ พอเราผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เนื้อของเขาก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของไข่ขาวกันเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราก็จะทำการตีไข่ขาวนะคะ จากนั้นเราก็จะเติม cream of tartar ลงไปนะคะ cream of tartar เราก็จะใช้อยู่ที่เศษ1/4ช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายเราก็จะใช้อยู่ที่ 50 กรัมนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มี cream of tartar เราก็สามารถที่จะใช้น้ำมะนาวได้นะคะ น้ำตาลทรายเราก็จะแบ่งใส่ลงไป 2 ครั้งนะคะ จากนั้นเราก็จะค่อยๆตีไข่ขาวให้เขาตั้งยอดนะคะ เราก็จะไม่เอาแข็งมากนะคะ ก็ตีไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เราจะใช้เป็นยอดอ่อนค่ะ นี่นะคะ ไข่ขาวของเราก็เริ่มขึ้นเงาดีค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเช็คยอดนะคะ ยอดอ่อน ประมาณนี้เป็นอันใช้ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะตีตัดฟองอากาศค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำเมอแรงที่เราตีได้นะคะ มาผสมกับส่วนที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะคน1รอบนะคะ เราก็จะนำเมอแรงลงไปผสมโดยแบ่ง2รอบค่ะ เราก็จะค่อยๆตะล่อมให้ส่วนผสมทั้ง2อย่างเข้ากันดีนะคะ พอส่วนผสมของเราเข้ากันดีแล้ว เขาก็จะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ วิธีเช็คว่าเขาเข้ากันดีหรือยังนะคะ เช็คตูดของเขาว่าเขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกันหรือเปล่านะคะ ตรงตูดเราก็จะช้อนข้างล่างขึ้นมาเช็คดูแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเตรียมเทลงใส่ในพิมพ์2ปอนด์นะคะ วันนี้เราใช้พิมพ์2ปอนด์ค่ะ เทลงไปให้หมดเลย ในระหว่างนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาอบไว้นะคะ วอร์มเตาอบไว้ที่ 160 องศาไฟบนล่างนะคะ วันนี้เราจะทำการอบอยู่ที่ 35-40 นาทีค่ะ ขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละบ้านนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการเคาะ 3-4 รอบนะคะ เพื่อที่จะไล่ฟองอากาศที่ลอยขึ้นมาด้านบนแบบนี้ค่ะ จากนี้เราก็จะใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ ไม้เสียบลูกชิ้นหรือไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะ นำมา ไล่ฟองอากาศวนไปวนมาแบบนี้นะคะ เราก็จะเคาะไล่อีกรอบนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมเข้าเตาอบกันเลยค่ะ หลังจากที่เราพักเค้กของเราไว้ให้เย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดแบ่ง วันนี้เราก็จะทำ3ชั้นนะคะ ในส่วนที่หน้าเขามีรอยแตกข้างบนนะคะ เพื่อนๆจะสามารถตัดออกแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ตัดออกก็ได้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำซอสราดหน้านิ่มกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะใช้แป้งข้าวโพดอยู่ที่ 40 กรัมค่ะ น้ำเปล่าเราก็จะใช้อยู่ที่ 200 กรัมนะคะ ละลายไว้กับแป้งข้าวโพดนะคะ จากนั้นเราก็จะพักเขาไว้ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เราใช้อยู่ที่ 100 กรัมค่ะ นมข้นจืดนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่ 300 กรัมค่ะ ในส่วนของผงวุ้นนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่ 1 ช้อนชาค่ะ ผงโกโก้เราก็จะใช้อยู่ที่ 40 กรัมนะคะ ความหวานเพื่อนๆเพิ่มตามใจชอบเลยนะคะ ชอบหวานน้อยหวานมากก็ปรับตามความชอบของเพื่อนๆได้เลยค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำขึ้นไปตั้งบนเตาแก๊สเลยค่ะ เราก็จะใช้ไฟเบาๆนะคะ ค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะนอนก้นนิดนึงนะคะ เราก็จะคนเขาขึ้นมาค่ะ จากนั้นเราก็จะเทลงไปในหม้อเลยค่ะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะสำคัญเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องคนให้ทั่วๆนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะเป็นไตเป็นก้อนได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำเนยสดลงไปนะคะ อยู่ที่ 90 กรัมค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพักเขาไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาตัก ซอส ที่เราทำไว้ตะกี้นะคะ มาราดลงไปบน ตัวเค้กของเรานะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เราก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเองค่ะ เราก็ใช้เป็นกระดาษแข็งนะคะ ขึ้นมาทำให้มันเท่ากับตัวเค้กปอนด์ที่เราจะ ทำขนาดเท่าไหร่เราก็หุ้มดูนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็จะตักราดลงไปเลยค่ะ ชั้นต่อไปนะคะ นะคะ เราก็จะตักราดลงไปตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะไหลไปเอง ค่ะ ถ้ามีฟองอากาศเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ไม้แหลมๆจิ้มออกได้นะคะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรานำไปแช่ในตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวดีก่อนนะคะ นี่นะคะ หน้าตาเค้กของเราที่เรานำเข้าไปแช่ในตู้เย็น เขาก็ได้เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาแกะบล็อกพลาสติกออกจากตัวเค้กของเรานะคะ